เดินคนเดียว ไปคนเดียว กินข้าวคนเดียว อ๋อ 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 หนาวมึง เอา จับดู รถคือลื่นใช่ไหม สายตีพี่น้อง โอ้ย ถนนหนทางมื้อนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็
สนามหน้าเขาเจ้านะเฮ้ย
จะไปงาน สวัสดีวันพายุเข้า ฝนตกอันนี้เขาเจ้าเตรียมไป มีใครเนี่ยไป รถคันเดียวเนี่ย
ไปแน่สิมาขึ้นนะ ฮะ ออกทางไหน ออกทางใดก็ได้กูนั่น
แม่ปุ้งก็สิมาขึ้น บ่าวใจกับสาวสุย โอ้ย เจ้าภาพคือใส่แว่นตาคักแท้
แม่ซอนอีกกัน สองคน อีกกันกับแม่ซอน
สรุปเอาสินั่ง มีผู้นั่งบอกอีกบ่ โอ้ย บ่ได้ดอก เดี๋ยวฝนตก พี่น้องกำลังจะไปงานบวชเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่างดอก
งานบวช ดำนา เขียว อ้าว ดึงเป็นอยู่
พ่อใหญ่อันอาเต้
ดึงออกตรงๆ ยาย
เอาสแลงผมมางัด
เฮ้ย ไปอันน้องเขียนเด้อ เอายายเรียบเด้อ นี่มา
ฮะ
เอายายเรียบน้องเขียนนี่
แม่ปาวา
ทางน้องเขียน
เออ
หมดยัง
อุ๊ย สบายดีพี่น้อง ว่าแม่ยายมีอีกแล้วมื้อนี้ คอยเด้อลูกเด้อ แล่นรถแล่นล่างเด้อลูกเด้อ ไปนำเขานำทาง
ป้า ตัวทางสันสิลื
ทางอะเละตุ้มเปะเนาะ ฝนตกเบิดคืน
แม่นพี่น้องเอ้ย ได้เลย ฮอดยามฮอดเวลาไปทำบุญพี่น้องเอ้ย เพื่อนก็ได้อดสาไปนี่แหละ เฮ็ดได้แหละ
งาน
ฮอดมื้อฮอดยามเลย เบิดบ่เฮ้ยสิ เบิดบ่สิ
ขี้เขา
อัดกัน
ไปสอนที่ไหน
อัดเขาคือปลากระป๋องเนาะพี่น้อง
สรุปยังสิมีอันคนขึ้นอยู่บ่
มีเลย เกาเหลา
เออ น่าตะปูตะปูเนาะ
ตะปูตะปู
ก็แม่น น่าแต่เฮายัง
น้ำเต็มไฮ่เต็มคันทางนี้
บ้านนาเจ้าบ่มีน้ำ
อันนี้เขาเจ้าหน้านอนนี่ยังมีน้ำเนาะ แสดงว่าฝนตกแฮง
ฝนแฮงทางนี้พี่น้องเอ้ย
ฝนแฮงทางนี้
อาจังได๋
ทางก็ซ้ำสิเละตุ้มเป๊ะ บ่แนะนำเขาเจ้านะ
เออ นี่นะ ออกมาในฮอดน้ำเกลือฮอดเฮือนทอดแล้วนี่
ไอ้ยา
นี่แหละ เอามามื้อน่ะ หนีจากหมู่บ่ได้เด้ หนีจากข้องหมู่บ่ได้ ลึกลงได้ ตีท้ายน่ะ
มันเจือกไปเรื่อยๆ
มันตีท้ายโลดได้ มันเจือกไปเรื่อย
ทาง
รถอันนี้มัน
มันห้อยมันบ่สว่าง มันดินดานมันโอบหมดอะ
ก็คือหุ่นได้ได้ หุ่นได้มันสูงได้ทางแบบนี้
อ้ยา เละตุ้มเป๊ะ
ทางบ่ได้นั่นเด้อ ทาง
นี่นี่ยาก
นี่
เขาบ้านเฮามันเห็นหม่องทางสามแยก โอ้ย อันตราย
ซ้ำสิเปื้อน
โอ้ จะมันได้วางเห็นสินเขา โอ้ย เพิ่นว่าดินเพิ่นมีหิน
โอ้โห
เพิ่นเอามาลงให้อยู่สามแยก
อายา อายา
ดินดา
บ่แนะนำแถวโน้นนี่ยังเต็ม ยังมีเซย
ก็มี
ห้ารถ
เนี่ย
ให้เจ็ดรถ
หากล้องไว้ก่อน
กะจะมีแต่กี้มันตาย
หาลูกหกจะหน่อย
บ่ได้นะ นาหวาน
คือบักหนังนะใส่เขาส่งบ่
มันบ่ใส่ยาคุมยานี่
ไผแขน เอื้อยมัน
แม่นบ่
ตายแล้วความอายนะ ความสัวมันนะ ความหน้าความตา
วางปี ว่า
ไอ้ยา
บักแคนน้อย
พุ่นน่ะ
ไปสีดำ
แฟนไทยนพรบ่
เอาละสิง
มีน้ำเบิดสุไห้เซย
อยู่โน่น อยู่โน่นก็มีน้ำ
ใช่ละโน่นเนาะ
อันออกไปทางข้าง
เออ นี่นะ
นาน้องแคน
นาน้องแคนพี่น้อง
พ่อกำลังคาดอยู่ กำลังสีดำ
หน้าน้ำผ้าก็ยังเต็มไฮ่เต็มคันเนาะ มันก็สิแห้งเต็มแล้ว
บ่ได้ไฮ่บักใหญ่
แห้ง มันแห้งมาทางนี้
เออ หั่นน่ะ ไฮ่ใหญ่ๆ ก็ดี
ไฮ่ใหญ่ๆ โอ้ย
เบิดเป็นตากะพุ่นได้เนาะ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่
สามงาน สามงาน ผัดมีแต่งานบักใหญ่
เขาดำบ่คือกะเขาอันนั้นน่ะ
ได้นะ ดำ
ดำบ่
ดำ
เออ เขาดำได้หลาย
เป็นหมากเขียวเลย
ถุงอันเครื่อง
จอดรับคนเพิ่ม บ่ไหวอัดกัน ต้องไปนั่งนอกเนาะ
มีแต่ปลากระป๋องพี่น้อง มีแต่ใหญ่
ยายมาพี้ มาเอานี่พี้ ยายเรียก
แม่สาวโน่ แม่ครูโน่นั่นเอง
อิหยังนั่นนะ หมากลิ้นไม้
หมากลิ้นไม้
จะเอาไปใส่
จะเอามาให้ยายเรียกนี่แหละ เอาเอิ้นเขา เอิ้นเขามาเอาเนี่ย
ฝนบ่ตก นั่งนอกกันแหละ
น้ำคือสิหลายเนาะ นาเพิ่น
อากาศเย็นๆ นะ
ป้า ตัวมาเหงือดกับน้ำอยู่เมื่อคืน เออ มื้อเช้านี่ลงไปนาเฮา บ่มีน้ำ
ฝนตกเด้ว่าซั่น คือน้ำสิเต็มไฮ่เต็มคัน
ฝนตกผ่าแตกซ้ำกันบึ้มบั้ม
บึ้มบั้ม ยามมื้อแลง
ย่าง
โต่งน้ำเต็มเบิดสุไฮ่ บัดลงไปเหรอบ่มีน้ำ
เหงือดเหลือหลาย
แบตก็เบิดแล้วเด้อ
นั่งนอกสอง
อุ้ย โอ้ ลืมมาใส่สายแบตมานำซ้ำ
สายแบตเอาไปประจำนี่ยัง
ไปประจำ ไม่ได้เอามาส่งกับหมู่บ้าน
คือบ่มีซะ บ่เห็นเนาะ
ลืมสายแบตจ้อย
อย่า อย่า
บ่ได้ใส่สิ
ว่าสั่นหัวคอนสนิกร
แต่ว่ากว่าสิออกฮอดถนนใหญ่เนาะ ถ้าออกถนนใหญ่ก็สบายขึ้นแล้ว ทางหลัก 35 แล้ววะ หลัก 35 เซโนเนาะ ก็บ่ไกล เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ฮอดถนนใหญ่แล้ว
อันนี้แหละของเฮามาเอาเงิน เครื่องใช้ว่าแต่เงินลาลงลายก็ได้พัดลมได้
เออ บ่อนฝากเงินลงบ่
เออ เขามาผ่านมีแต่ฝากมาลงนี่
เอาแนวนั้นติ เอา เราบ่ได้ฮู้เด้ เท่าใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่น้ำพร้อมนี่ได้ถ้วยได้บัว
เออ เด้เนี่ยเขาเตรียมไว้เด้เนาะ
เขาเตรียม
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม คันลงลายแล้วก็ได้พัดลมนี่นะ
หมื่นเท่าใดนี่ ก็หักจักเปอร์เซ็นต์
แต่พอมันได้เครื่องใช้นะ
เบิ่งสิถาม สะคอน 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 <coughs> ฝากเงินลงนะ เขาเจ้าหักจักเปอร์เซ็นต์ ถามมึงดู
บ่ได้ยิน
เฮ้ย ถามมึงดู ฝากเงินลงนะ เขาเจ้าหักจักเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ฝากเงินลงนะเท่าใด
ฝากเงินมาแต่ไทยนะ เขาจะหักจักเปอร์เซ็นต์ ไปถามดู
บ่ได้สนใจ ค่าฝากเงินเท่าใด 10,000 เท่าใด
อ๋อ
พันละ 30
จบ ก็แค่นั้นแหละ 3 เปอร์เซ็นต์
ส่ำกัน
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
โอ้ย แหย่ตา
เอา อย่ามาแหย่ข่อยได้ เอาเปิดทางหลังหมดแล้ว
เดี๋ยวมาก่อนจับ
ไก่โตได้บ่ บ่
เอาบ่ปิ้งตับไก่
บ่เป็นโตบ่ เป็นขาบ่
สุกอยู่แล้ววะ
อันจักไม้แม่
สุก อ่ะ ปิ้งตับนั่น
ไม้ละ 10 แม่
มิติใหม่ของการขายของ
บายเบิ่งมันอ่อนๆ
กูไม่เปิดนะ กูมันแย่
จ้า คือว่าเอาปิ้งไก่ เฮ้ย
คือแล้วๆ ว่ะ
มันเป็นแนวนี้แล้ว มันหากมันสุกใด
ตับไก่ละบาดนี่ นั่นมันยังแดงๆ
มันสุกยาย มันสุก
ถั่วดินต้มก็บ่ บ่ถุง 5,000 ถั่วดิน
บ่ ถุง แต่เงินอันเท่าไหร่
บ่มีไข่นกท่าอยู่
มี มี เอาจากถุง
ถุงเท่าไหร่
ถุงละ 5,000
โอ้ย ลูกละพัน เอาสองถุง
แตกยังได้นี่นะ มันบาท
จักแม่เฮาก็บ่จักไหลคือกัน
เอามากินได้ก่อน
เอาเงินกี่มาแล้วหาย
น้ำแม่นี่เด้ อาจจะสองไร่ไข่นกนะคะ
สอง จ่ายไป เดี๋ยวมาข้างหน้าเพียง น้ำมีแล้ว น้ำมีแล้ว จ่ายเบอร์ละมอ นั่นแหละ พากันมาก็บ่กินข้าว ก็แนวนี้แหละ มันก็สิแหย่ตาจังซี่แหละ
กะว่าสิไปกินอยู่งานบ่
อ่างทองสิไปกินอยู่งาน อย่าไปวางปานนั้นเด้อ
ฮอดงาน
เลยหิวโกรธ
มันก็สิเที่ยง
พี่น้อง ก็แนวนี้แหละ ปิ้งไก่ก็สิแหย่ตาซุเพิ่นคือแนวนี้แหละ
บ่ ถ้าแบบเปิดกระจก เปิดกระจกสี่ข้างนี่แหย่ขยาย
ขนาดเปิดข้างเดียวแล้วเนาะ
แบบว่ามันเข้าบ่ได้อันนี้
คักอีหลี มิติใหม่ของการขายของ
สั่นละบ่ได้ขาย สิมานั่งอยู่ซื่อ
ยังมีกับเกียรติแดงหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย เอ้า ใครลูกไหน จับหน่อยว่า
หาเอาแฮงสิไปงาน จะบ่กินข้าวบ่กินน้ำ
กลัวจะไปทำบุญพี่น้องเอ้ย
จะบ่พากันกินข้าวกินน้ำ
ฝนตกก็บ่ได้อยู่
แต่มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝน เบิดมื้อ
มาบางนี้ก็มืดเนาะ อยู่วางนั่นนะ พอสิแจ้งๆ เห็นฮอดตะเวนมาบาง
นี้มืด กินนะไหม มาเด้อบ่มี
กิน กิน
อันทิพย์
ข่อยก็บ่ทันได้กิน กินทุเรียนไปสองลูก กินทุเรียนไปสองอันนั้นฟู
ทุเรียน แล้วว่าแบบมันลูกไผ่ชวนกูสิไป ผู้ใดชวนกูไปแคมป์ดงเห็นนะ แม่ก็บอกเขามาบ้านไปเลย โทษเขาไปหาหน่อไม้ โอ้ย ไป อ้าว ได้ว่าไกลๆ นะ ข้าวไก่
กินข้าว
น้ำมันลงแล้วนะ
ปั๊มน้ำมัน ปตท.
ลงน้อยหนึ่ง
เออ 21,000
21,760 กีบ
อันนี้ ปตท. พี่น้องจ๋า
ลงน้อย
ลงน้อย
ลงน้อยหนึ่ง ลงพอมีแฮง ลงพอแล้ว พอเป็นข่าวว่าลง
พอชื่อว่าลงก็มีแฮงแน่ ผู้ซื้อก็ได้ว่าลง
แม่น มื้อนั้น 22,200 โอ้โห
ลง 1,100
แอดซังนะ 20,980 กีบ
ลง 1,100 จิฟฟี่ แล้วก็จะมีอเมซอน
พ่อใหญ่บ้านซื้อน้ำมัน ซื้อน้ำมันแดง
เอาแล้วถือกระตุกมาบ่
ลาวไปเอากระตุกมาแต่ไสบ่ โอ้ย ลาวก็จะแม่นย่านบ่ได้อันน้ำมันเนาะ
ลาวสลาดเนาะ
บ่มีไผจะเข้าอันห้องน้ำบ่ อันนี้นะบ้านน้องซิโน่นะ
อยู่ไส
นี่
ขอดำหน่อยนะ
จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิเดินทางต่อเลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกคนที่ติดตาม
สวัสดี
สวัสดี สบายดี